ให้คนนิจิวานะสารยานในเกม Isekai Quintet นะครับผม Clash School นะครับผม เป็นเกมของเกมจากอนิเมะเรื่อง Isekai Quintet นะครับผมเป็นเกมที่รวมอนิเมะ4เรื่องในเรื่องเดียวนะครับ เรียกไงเดี๋ยว เป็นการ์ตูนที่รวมเมะ4เรื่องในเรื่องเดียวนะครับ อย่างเช่นมี ยูโจเซนคิมีโอเวอร์ลอด มีอะไรนะโคโรซุบะแล้วก็มีรีซิโร่ผมทั้งหมด4เรื่องนะครับผม แล้วก็ อย่างภาคสองก็จะมี ทาตาโนะยูสะหรือกาโร่นะครับผมกาโร่ก็มาด้วยนะครับผมมา อย่างอื่นก็ไม่แน่ใจว่าจะมีไหมครับผมกับเกมนี้เนาะ เป็นเกมนี้เป็นเกมแนว puzzle เนาะ puzzle เป็นแนว puzzle จ๋าๆเลยนะครับผม จากภาพน่ารักขนาดนี้นะผมมาเป็นเมะนะผมหาดูเมะได้นะสนุกสนุก เมะยากกว่าปันๆหน่อย <laughs> นะผมมา ที่ผมใช้ก็เป็นทาเนียผมจาก ยูโจเซนคีนะผมมาหรือว่า ชื่อไทยก็เป็นบันทึกสงครามของแยกเผด็จการนะผมมา
これ私が風紀委員長になったからには、ゆるい世界など許さん。
นี่ครับผม นะครับผม สำหรับบทบาทของทาเนียใน การ์ตูนเรื่องนี้นะเขาเรียกเรื่องนี้นะฮะเขาเรียกเรื่องนี้กันนะผมว่า นางเป็น ผู้คุมระเบียบนะผมมาหัวหน้าผู้คุมระเบียบนะผมของโรงเรียนแห่งนี้นะผม ก็ สำหรับใครไม่เคยดูอิเซไคควินเทอร์นะผมก็แนะนำให้ไปดูนะผม แต่ว่าไม่ต้องจริงจังมันมากผมเป็นการ์ตูนปันๆอยู่แล้วผม <laughs> ก็เรียกไงเดี๋ยว เป็นการที่ตัวละครสี่เรื่องมาอยู่ในเรื่องเดียวกันนะผม แล้วก็ถูกบังคับให้ใช้ชีวิตอย่างโรงเรียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องอยากดูต่อก็ไปหาดูเองนะครับผม มาเราลองเล่นดีกว่า ก็จะมีเอาหน้าตาหน้าแรกก่อนกันนะ ก็จะเป็นพวก quest พวกอันดับพวก login แล้วก็พวกประกาศนะผมไม่ยากไม่ยาก แล้วเป็น story แล้วก็จะเป็นแบบ ด่านต่างๆนะผมแล้วก็จะเป็น quest เป็นจดหมายนะผม เป็นทวิตแล้วก็มีตั้งค่าประมาณนี้นะครับไม่ยาก แล้วก็ Battle Pass Battle Pass นะผมเกมนี้มี Battle Pass นะผม แล้วก็กาชา กุ๊บกาชาก็เป็นปุ่มปริศนานะผมที่โผล่มาในเรื่องนั่นเองครับผม สำหรับอยากรู้ว่าปุ่มนี้ทำอะไรได้ลองไปดูในเมนูผมแนะนำ ไม่ต้องจริงจังอะไรก็ได้นะ <laughs> เพราะเมไม่จริงจังนะผม เดี๋ยวก่อนไปเราค่อยเปิดให้ดู3รอบนะผม อันนี้เป็นเติมเงินนะผมไม่ต้องใส่มันก็ได้นะ อันนี้เป็นตัวละครนะครับผม ก็จากการเปิดกาชาแหละ ก็ตอนเริ่มเกมผมเราจะได้การเปิดกาชา10 ครั้งนะ10 ครั้ง1รอบนะผมแล้วสามารถรีได้เรื่อยจนกว่าเราจะพอใจนะผม จนกว่า UR จะออกก็ได้ ก็ภายในตู้จะมี rate เนี่ย rate ตามนี้เลยนะครับเนี่ย มี rare มี SR มี SR แล้วก็มี UR ผม ในตัวของ rare จะเป็นกรอบสีเทานี่กรอบสีเทานี่ผมมา rare กรอบเทา ก็ SR SR เป็นกรอบสีเขียวนะผมส่วน SSR เป็นกรอบสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเอง ถ้าเป็น UR นะผม ส่วน SUR นี่น่าจะไม่มีนะผมน่าจะไม่มี นะผมก็จะเป็น ที่ผมมีเปิด3ตัวนี้นะผมก็ตอนเริ่มเกมอ่ะเขาจะให้ตั๋วเลือกไม่ใช่เขาไม่ใช่ตั๋วเด็กเขาเรียกตั๋วสุ่มการันตี นะผมเป็น UR 1ใบกับ SSR 1ใบนะผม อันนี้ น่าเป็นอีเวนต์แต่ยังไม่มีอะไรนะผมไม่แน่ใจนะ อันนี้น่าจะเป็นพวก status ต่างในเกมนะผมว่าเพิ่ม status อะไรบ้างนะผม และเป็นหน้าต่าง home มา อันนี้ผมเป็น story นะผม ซึ่งเราตอนเข้ามาจะได้ฝึกทั้งสองอันนี้ผม มาไปในสามกันเลย แล้วก็จะมีพวก item เลยนะเนี่ยเพิ่ม damage เพิ่มแล้วเนี่ยอ่ะ
作戦開始。
puzzle นะ puzzle เป็นเกม puzzle เล่นคลายเครียดได้นะผมมา นี่
レディースタート。
สตาร์โตนี่มีเสียงรถเซ่ด้วย เนี่ยดีเล่นง่ายๆครับเนี่ยเรียงเนี้ย เรียงหน้าตัวละครให้ได้ตรงกันนะผม แล้วก็อันนี้เป็น skill
諸君、大好きな訓練の時間だぞ。
เนี่ยครับแล้วก็มี skill ของเสียงพากย์นั่นเอง เล่นไม่ยากนะผมเป็นเกมแนว puzzle เล่นง่ายๆคลายเครียดสุดๆ
油断するな。
ก็ ผมว่าประมาณใครชอบเกมนี้ก็ชอบเลยนะ สพวก puzzle อะไรพวกเนี้ยที่เป็นอย่างเงี้ยผมไม่ชอบนะมันดูลายตา <laughs> มันดูเขาเรียกไงอะ
フィーバーだ。
นี่ในช่วง fever mode เรา เล่นยาก อันนี้ผมใช้เมาส์นะผมไม่ใช้
敗北は許されん。
นี่นะ ลองหาเราได้หาเราเล่นได้ผม
諸君、
ใช้
大好きな訓練の時間だぞ。やるな貴様。
คลิกเมาส์ไม่ถนัดมากเลย ไม่เป็นไรครับเพราะว่าอันนี้คือแต้มบนนะเวลาผ่านด่านดูครับข้างด้านซ้ายจะมีเลขบอก ถ้าเกิดดูดีครับผม เพราะว่ามันยาก
対価をあげよ。
อันเนี้ยเกมเนี้ยมันเขาเรียกมีจังหวะจำกัดใช่ไหมแล้วก็ ตัวละครมันจะกองๆอ่ะมันไม่แบบเป็นแถวตรงเหมือนใน puzzle ปกติใช่ไหมเหมือน Candy Crush พวกเนี้ยอ่ะ Candy Crush หรือว่าเกมแฟด5อ่ะเกมแฟด5ที่เป็น puzzle กันนะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ <laughs> มันดูยากกว่าไงไม่รู้ผมว่านะ คือมันต้องลากมือใช่ไหมใช้มือลากก็จะง่ายหน่อยนะแต่ผมใช้เมาส์ไงมันเลยยากๆหน่อยนะผม พอใช้เมาส์ดูยากดีนะ <laughs> อ่ะ อันนี้เป็น list ตัวละครนะผมที่เรามีนะครับ นี่ พอเราสะสมครบของ unit ที่มันต้องการใช่ไหม เราก็ได้รางวัล เนี่ยได้รางวัลมาปุ๊บก็เรียบร้อย เป็น unit ที่เขาอย่างไงคิดมา <laughs> ทำไมไม่รู้ <laughs> unit นะเป็น unit สะสมได้เรื่อยๆนะผมอ่ะ เอาใช่ แล้วตอนเริ่มเกม เราจะได้ Darkness มาเล่นก่อนมั้งน่าจะนะ ได้ S S S R Darkness มาเล่นก่อนนะผม โอ้ รับของรับของรับของรวย รวยมาก โอ้เพชรด้วย <laughs> ให้เพชรด้วย มา ก็ส่วนการดูเพชรเกมนี้ การดูตู้กาชาเกมนี้มันดูค่อนข้างจะง่ายหน่อยนะผม ถ้าเกิดเป็นประตูธรรมดาจะเป็นแรใช่ไหมถ้าเกิดเป็นประตูสีทองจะเป็น SR ประตูสีน้ำเงิน สีออกฟ้าแสงสีฟ้าจะเป็น SSR แล้วเป็นประตูสีรุ้งก็เป็น UR นั่นเอง มา เกมมันไม่มีอะไรเยอะเลย <laughs> แค่นี้ อันนี้คือ โอ้ มี online battle online battle ครับผม online battle online battle นะ
レディースタート。
やるな貴様。よくやってくれた。だが、これで終わりではない。気を抜くな。ルール万歳。よくやってくれた。だが、これで終わりではない。気を抜くな。やるな貴様。
Online battle
よくやった。ルール万歳。作る側になればルールは捨て。
そこまで。
どうしてこうなった。
เนี่ยอันนี้คือระบบ online battle นะผม <laughs> ผมก็ลืมไปไปหมดนี้เลยนะ <laughs> ก็ online battle จะใช้ไอ้ขวดสีฟ้านี้ในการเป็นรอบเล่นนะผมมา ก็ส่งคนเล่นจาก หลายหลายหลายคนจากเซิร์ฟนี่แหละอ่ะ <laughs> อธิบายไม่ถูกกันนะครับผมมา ก็ลองมาโหลดเล่นกันได้ผมกับ Isekai Quinter นะครับผม Clash Puzzle School ประมาณนี้ มา ส่วนเรื่องกาชานะผม เรามาดูกาชากันดีกว่า ก็จะมี UR ทั้งหมดเท่านี้นะผมจะมีเมโกมินมีอัมเบโด มีไอซ์คูโกรนนะผม มีอควา มีเลม มีทาเนีย เอมิเลีย แล้วก็จำชื่อไม่ได้เอาผมมา ส่วน SR ก็เป็นซูบารุเบทิสคาซึมะนะครับรัสเนต เซเทีย แล้วก็อันนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้ไอสองตัวนี้ชื่อจำไม่ได้ผมอ่ะ SR ก็เป็นปักแรมนะครับผม แล้วก็ไอหน้ากากทองสมบัติแล้วก็ยุ่นยุ่นนะ แล้วก็สองพี่น้องนะผม ผู้หญิงและผู้ชาย <laughs> โคคุชัตนะครับผม แล้วก็สองลุง สองลุงนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ ตอนนี้มีเท่านี้เนาะ ส่วนเหล็กกระชายอยู่ที่ UR 3%โอ้เยอะอยู่นะ UR 3%คือเยอะนะ <laughs> เยอะเยอะ นะครับผม UR 3%นะครับ SSR 12% SR 19% แล้วก็ R 46 64% เยอะ <laughs> นะครับผมอ่ะ มา เรามาสุ่มกาชากันดีกว่า ผมขอสุ่มเป็นตู้นี้กันนะมีเอมิเลียด้วย แต่ไม่มีโอกาสได้เหมือนกันปะ มีโอกาสได้เหมือนกันนะผม อันนี้กัน pick up pick up ไป10 ครั้งหนึ่งรอบ
今日から転校生が入ってくるんだた。
นี่ ประตูธรรมดาเป็น R
帝国軍203航空魔導大隊ビリバルト・ケーニヒ中尉です。
นี่ บางก็มีเสียงพากย์ไม่มีมั่งอะไรประมาณนี้เนาะ อ๋อ
ダメよ。わざわざ来てあげたのだから、
ได้แหลมนะ
もっと喜びなさい。
ได้แหลมนะผม โอ้ได้ SR ป่ะ ได้เบียทิก
ベアトリスなのよ。よろしくしなくてもいいかしら。
นั้นเบียทิกนะผมนะ โคคุชัส
第五階層守護者コキュートス。
เนี่ยโคคุชัสนะผม กัมมาอันนี้กัมมาป่ะทำผิด น่าชื่อกัมมานะผม ปัก
僕は精霊のパックだよ。
ปัก
よろしくね。
ปักปักอะไรอย่างจำชื่อไม่ได้
第六階層守護者マーレ・ベロフィオーレです。
เนี่ย ซ้ำ ซ้ำโอเค ประมาณนี้แล้วก็สรุปจะเป็นไงเหมือนใบรายชื่อมันนะ เพราะเป็นที่โรงเรียนเนาะก็ประมาณนี้เนาะที่โรงเรียน มาอีกครั้งหนึ่ง
今日から転校生が入ってくるんだた。
เป็นลิชั่นตกใจของโซลธาเนียนะผม
第6階層守護者アウラ・ベラフィオーラです。
私は2組副担任エーリヒ・フォン・レルゲンだ。
俺はライナー・ノイマン中尉だな。
ไอเจโฮหลุด <laughs> จำได้อยู่ ซ้ำซ้ำซ้ำโอ้ อันนี้น้องเรียกอะไรน้องเป็นตะขาบแมงสาบนะผมจำไม่ได้แล้วอะผมจำไม่ได้ว่าน้องเป็นตัวอะไรแล้ว <laughs> ไม่ตะขาบก็แมงสาบเลย <laughs> สองอย่างแฮมสเกต
帝国軍203航空魔導大隊オーレン・グランツ中尉です。
โอเคจบได้ไอ้ผู้พันมาตัวหนึ่งนะ มารอบท้ายนะผม
今日から転校生が入ってくるんだ。
โอ้น่าจะ UR มั้งเมื่อกี้มีหน้าไอซ์กับหน้าคารุมาโผล่ด้วยนะผม มาดูดีกว่าได้เป็นตัวอะไรครับผม
ビクトリア・イバーノブナ・セレブリャコーフ中尉です。帝国軍203航空魔導大隊ビクトリア・イバーノブナ・セレブリャコーフ中尉です。
ได้ซ้ำนะผมได้ซ้ำผมมีน้องอยู่แล้ว
第6回。
อันนี้คริสนะครับผม <laughs> ยุนยุน
帝国軍。
บางตัวก็มีเสียงพากย์มีเสียงพากย์เนาะ
第五か。
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะสำหรับเกมนี้นะผมแล้วก็มีระบบเรียกว่าไงอะอัพเวลอัพตัวละครประมาณนี้เนาะอัพตัวละครได้นะผมตั้งตัวละครให้เป็น leader ได้ตั้งตัวนี้ได้นะผม
承知いたしました。
ตั้งตัวละคร
一緒に頑張りまし。
ん？私か？いいだろう。ついてこい。
ประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรเกมมันแค่เนี้ย <laughs> เกมมันมีแค่นี้จริงๆนะผมไม่ทำอะไรเลยแค่นั้นครับผมมาก็เป็นรีวิวสั้นๆเนาะที่มาในช่วงนี้นะผมมาสำหรับคลิปกันดั้มก็รอสักนิดนึงนะผมมาน่าจะมาประมาณวันพฤหัสนะพฤหัสนะครับผมนะสำหรับตอนจบของ WO ภาคหนึ่งเนาะที่แล้วงดไปเพราะลงเกนชินใช่ไหมมาก็คลิปนี้อย่าลืมใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง AkiNo CH Channel นะผมถ้าเกิดใครชอบนี้อย่าลืม หาดูเมะนะผม <laughs> ดูเมะไปหาดูเมะเอานะผม เกมเล่นแก้เบื่อได้นะแก้เบื่อได้แบบเล่นไปไถมือถือไปเงี้ยได้อยู่อะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับคนอยากไปข้างนอกนะแต่ไม่ต้องไปก็ได้นะช่วงนี้โควิดเนาะ นะครับผม สำหรับใครจะเล่นผมทิ้งลิงก์โหลดด้านล่างกันนะด้านล่างเนี่ยอ่ะ ผมทิ้งลิงก์โหลดให้นะผมของ QOO เหมือนเดิมนะผม หาโหลดก็ได้ผมแล้วก็มี ลองเล่นดูแหละ <laughs> ลองเล่นดูแหละถ้าเกิดใครชอบแนวนี้ก็ชอบไปเลยอ่ะ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอาดิว บ๊ายบาย